ตอนนี้จะมาเฉลยอีสเตอร์เอ็ก แบบเร็วๆนะครับ แหลกนิดนึงนะครับ พอมา ก่อนแรกแล้วเกิดมา เราจะอยู่ตรงนี้ให้เราเดินมา เราจะเห็นบ้านหลังไฟ เราเข้าไป นี่เห็นปะ เห็นปะให้เราหาจุดนี่ เราจะกดในค่าหัว 10M แล้วก็ได้ซันพระอาทิตย์นะครับ นำเกียร์ 5 เห็นนะ มันจะได้มาพร้อมกับการกดอีเวนต์ แล้วก็โค้ดใหม่ก็
I am Atomy.
โค้ดใหม่ก็ จะเป็น อัปเดตนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับโค้ด สำหรับใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ สั้นๆครับเฉลยอีสเตอร์เอ็ก บ๊ายบายครับ